เดี๋ยวนะ
อึกเยอะ
ส่งอันสุดท้ายเลยที่แก้ เอาไปให้ ฝ้ายทางเมล ต่อ ไม่ใช่อันนั้นแหละ ที่ให้แก้ล่าสุด ส่งไป
สิลงวิดีโอ
ที่มันเยอะไป พอเรามีช่องของเราแล้วมันก็จะติดติดนี่ไงถ้ามันติดอันหนึ่งอะมันก็จะติดทั้งช่องติด ทั้งชุดอ่ะ เคยส่งไปอยู่นะ ไม่ต้อง
ลงมุงจีบ
มัน นี่เลย
สมมุติว่าลูกค้าอยากลงนี่ ปั๊บ ก็จะมีในเว็บให้เนาะในเว็บให้
อืม
เห็นนะอยากเบิ่งบริษัทนี่เข้าได้เลยเนาะ บ่ค่อยมีของเฮาเลยเห็นไหม
อืม
เห็นนะ นี่ได้ชาญชัยได้ข้อ พี่ชัยเราโพสต์ไว้หรือตัวโพสต์ไว้บ่